ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย สวัสดีครับเนมจากช่อง No Name ครับวันนี้เราจะมาซ่อมให้ดูอีก EP หนึ่งนะครับ No Name Garage นะครับเราเปิดบริการนะเปิดโกดังใหม่นะรับซ่อมนะครับแล้วก็ดูแล restore นะครับรถยุโรปนะครับโดยเฉพาะ BM นะเนื่องจากว่าใจรักเป็นคนซื้อรถมีอะไรเยอะจนอาจจะต้องเอาอะไรออกมาทำให้พี่ๆบ้างนะครับดังนั้นเราเลยเปิด No Name Garage นะครับเพื่อบริการพี่ๆทุกท่านนะครับจะซื้อจะขายจะซ่อมนะครับก็ทักหาเราได้เลยนะครับวันนี้มี BMW E46 อาการก็คือช่วงล่างมานะครับคือขับแทบจะไม่ได้เลยโช้คตายเครื่องเดินไม่เต็มสูบขับจากที่บ้านมาถึงเราได้นี่ก็เก่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอาการซ่อมเป็นยังไงบ้างครับ ครับวันนี้เรามี BMW E46 อีกคันหนึ่งนะครับเข้ามาซ่อมนะเป็น 330 นะครับอาการที่เขาแจ้งก็คือมีอะไรบ้างครับพี่ที่เช็คเจอตอนนี้
สะดุดครับใส่เกียร์วิ่งสะดุด
วิ่งสะดุดอ๋อเขาบอกเกียร์เดินหน้าเวลาถอยหลังสะดุดเลยแล้วก็ดับเหมือนคันก่อนระบบน้ำมันน่าจะมีปัญหาใช่ไหมครับแล้วช่วงล่างพี่
ใช่ใช่ ช่วงล่างก็โช้คตาย
โช้คตาย
โช้คแตกหมดแล้วครับ พระเบรกก็หมด
โอ้โช้คตายครับ
ลูกหมากและตัวนี้เหมือนกันเวลา ไฟมันจะฟ้องเตือน
เซ็นเซอ
ใช่ครับ
ร์ล้อ
ลูกหมากเข้าไปแล้วลูกหมากกันโคลงเข้าไปแล้ว
คือไปช่วงล่างไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับข้างหลัง
เขาไม่ค่อยได้ใช้เนาะแล้วก็ช่วงล่างหลัง
ด้านนี้ กากบาทเผากลางดัง
กากบาทเพลากลางดังก๊อกแก๊กเนี่ยได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนะครับ ถ้าเห็นนะมันจะมีตัวเลื่อนอยู่
อันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว
โช้คไปหมดแล้วหมดตามอายุนะครับแต่ส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆที่เจอคือ เรื่องระบบน้ำมันนะครับคือสูบมันเดินไม่เต็มสูบนะรถจอดแต่สุดท้ายเขาเจอแล้วนะครับคุณดูหัวเทียน ดูสภาพหัวเทียนแต่ละหัวนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับดูหัวเทียน นี่ เดี๋ยวเราจะนั่งไล่อยู่นะครับคือสรุปง่ายๆก็คือมีระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะลองเขาจะล้างตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ไล่ระบบน้ำ แล้วก็ระบบ พวกแอร์ด้วยนะครับแอร์มันไม่เย็น ยิ่งรื้อยิ่งเจอเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวดักไอ้น้ำมันเครื่องรั่วนะครับเนี่ยลองซูมให้ดู เห็นน้ำมันไหมครับ จริงๆส่วนใหญ่อะเราไม่รู้หรอกถ้ามันไม่ได้รื้อนี่ก็หนึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องสะดุดนะครับ อะไหล่ของ E46 นะครับคันนี้เนาะอันนี้จะเป็นตัวซีลเครื่องนะครับแก้ปัญหาเรื่องเครื่องก่อนช่วงล่างบางชุดนะครับเราจัดให้เต็มชุดเลยนะครับเวลาทำงาน
ใช่ครับตัวนี้เวลาทำงานเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ใช้ระบบไฟดูด ทีนี้คือดูดปุ๊บไม่ปกติเวลาถ้าตรงนี้พอดูดปุ๊บ ปีกมันจะต้องกระดกตามอันนี้คือ เสียเลยมันก็เลยทำให้เครื่องเดินสะดุดเสร็จปุ๊บ อันนี้น้ำมันก็เข้าไปอยู่ข้างใน ทำให้หัวเทียนเนี่ยมันเกิดคราบน้ำมันอยู่ข้างในแล้วก็อากาศที่มันดูดเข้าไปอ่ะมันไม่โฟ น้ำมันเข้าไปอุ่นในช่องพวกนี้หมด
อันนี้เลขตัวอะไรพี่ตัวนี้เป็นตัวเปิดล่ออากาศคือ
ใช่อยู่ตรงปีกผีเสื้ออยู่ตรงคอไอดี
พอจริงๆมันเป็นตัวสวิตช์ไฟฟ้าตัวถ้าดูดปุ๊บตรงนี้มันต้องหมุนแต่มันไม่หมุน
ใช่มันจะเป็นครอบอยู่อย่างนี้ครับ ใช่ทีนี้จะเปิดเวลาเร่งรอบมันจะเปิดช่วยให้โดยที่มีตัวนี้เป็นขาดึงใช้ระบบไฟเป็นตัวดึงจริงๆดึงปุ๊บตัวนี้มันต้องหมุนตามตัวดึง
แต่ตอนนี้มันไม่หมุนใช้มือหมุนอยู่
มันจะเปิดปิดใช่อันนี้มันหมุนได้เลย
มันฟรีทิ้งละ
ใช่ครับมันก็เลยทำให้รอบเครื่องเดินไม่ได้เลย
แล้ว อ๋อ
บวกกับตรงนี้ด้วยอีกอัน แล้วนี่ยางก็ใส่กลับมานะตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
เขาใส่ผิดมา
ใช่ใส่กลับมาข้างอย่างนี้ตีลังกามา
ตาเพลากลางขาดเนี่ยครับ
เวลาวิ่งแล้วมันจะ
ใช่ใช่แล้วเขาเอาอะไรหุ้มไว้เนี่ย
กระแทกตู เขากันการทำยันไม่ให้มันดัง
<laughs>
ไม่รู้ที่อู่ไหนทำ
อูไหนทำมาไม่รู้นะครับเนี่ยแล้วคืออันนี้คือตุ๊กตาเพลากลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาก็จะรอพอมันยึดอยู่ใน
ยึดตรงนี้
ตัว body นะตรงนี้จะมีถาดที่กันเขาจะกลัวตรงเนี้ยพอเราวิ่งมันไปฟาดอยู่ถาดข้างล่างเขาก็เลยเอาเนี้ยอุดไม่ให้มันดังครับ
ใช่ ใช่ ฟาดกัน ใช่ ซึ่งจริงๆตรงนี้ข้างในไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตุ๊กตาเพลากลางที่เสียงใต้รถก็มาจากอันนี้หมดเลย
ใช่ใช่
ปีกนกเก่านะครับเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะ อันนี้ของ E46 นะครับ330นะคุณดูเนี่ย ถ้าหมดนี่คือหมดอายุคือมันแบบนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยเราจัดการทำบูททุกอย่างใหม่ ดูสังเกตง่ายๆนะครับพวกนี้ยางมันแตกหมดแล้วเนี่ย นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับจัดการเปลี่ยนยกกล่องใหม่หมด ดูง่ายๆนะ ช่างเขาแกะออกมาดูนะครับบูททุกอย่างเนี่ยมันจะแข็งมันจะขยับมือแทบจะขยับไม่ได้เลย ดูนะครับ มือแทบจะขยับไม่ได้เลยเนี่ยคือของใหม่นะครับของเก่าอันนั้นมือขยับได้หมดแล้ว ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ Bilstein ติดรถมานะก่อนใส่นะครับเราจะจับการรีวิวใหม่นะครับเนี่ยเปลี่ยน ที่หุ้มโช้คนะครับ รีวิวแกนใหม่เลยนะครับดังนั้นได้สภาพสวยๆใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ รถ BMW 330 นะครับ E46 นะ อาการมาตอนแรกนะครับรถมันเดินไม่เต็มสูบนะครับ ตอนนี้เราเลยเอามาลองก่อนนะครับ อาการคือล้างระบบต่างๆนะครับล้างหัวฉีดนะครับ แล้วก็ทำช่วงล่างนะครับแต่รถตอนนี้ยังไม่ได้ เซ็ตช่วงล่างนะครับเรามาลองเครื่องก่อน ตอนนี้เครื่องเดินปกติไม่สะดุดแล้วนะครับ เกียร์ปกติแล้ว ครับได้เห็นรายละเอียดนะครับของการซ่อมนะครับวันนี้เราซ่อมให้ดูนะค่าใช้จ่ายของคันนี้นะครับประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับเนื่องจากว่าอันนี้ซ่อมหลายระบบมากนะครับทุกระบบเลยช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับโช้คทำใหม่นะครับเครื่องก็เปลี่ยนคอยเปลี่ยนลูกโอ้โหเปลี่ยนเยอะครับแล้วแต่อาการเลยแล้วก็มีการทำแอร์ด้วยใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มาที่ @noname ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับจะซื้อจะขายจะแลกจะ turn นะครับรับหมดทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับมีรถหรืออยากจะแนะให้เราแนะนำการทำรีวิวซ่อมรถอะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง No Name และคาบานาน่าแล้วก็ TikTok ช่อง No Name ด้วยนะครับสวัสดีครับ